มึงตามมามีอะไรปะวะ
เอ้าคุณพี่ ถ้าเกิดผมไม่ตามมาแล้วพี่โดนแทงขึ้นมา ใครจะรับมีดให้ล่ะครับพ่อฮีโร่ฮีใจ
ดีใจมันป้ามึงดิ กูโดนก็เพราะมึงนี่แหละ มึงหลบไงกูเลยโดนเนี่ย
<laughs> เฮียขอโทษ ก็มันเป็นระบบตอบโต้อัตโนมัติของผมอะเฮีย คือผมอะอยากปกป้องพี่จริงๆ แต่ว่าร่างกายใจไม่ถึงพออะ
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แล้วกูจีบมาทำไมวะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นไม่เป็นภาระใช่ปะ
อืมอืม
เดี๋ยวนะ น้องเดย์ครับ
ครับ
น้องเดย์ชอบพี่กุจิเหรอครับ
เจอกันแล้ว
ฮะ
เจอกันแล้ว
ฮะ
เจอกันแล้ว
อะไรของมึงวะมึงก็พูดชัดๆสิวะ
ผมกับเจ๊เขาจูบกันแล้ว
เชี่ย
เชี่ยอะไรอีกอะ
มึง น้องเดย์จูบกับเจ๊กุจิแล้วเหรอ
อืม
เชี่ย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 
มึงสิเฮียเฮีย
ใครเชี่ย
อือหือเหตุการณ์วันนั้นนะโอ้โหเหมือนอยู่ในหนังอะโหจังหวะนั้นนะเฮียให้เฮียคว้าสนับมือได้นะมึง
ยิงโยนให้เขาค่ะ
ไม่ใช่เฮียจริงๆอีกจังหวะหนึ่งอะถ้าเฮียคว้ากระบองมีดอันนั้นได้นะไอ้นักมวยนั่นนะมึง
มึงก็โยนให้เขาเหมือนกันค่ะ กูเกือบตายก็เพราะมึงค่ะ
อืม
หุยน้องเดย์แกจะไปช่วยเขาได้ไงฮะ
<laughs> แหม
เอานะปลอดภัยกันก็ดีแล้ว แต่ทีหลังอ่ะอย่าเอาตัวไปเสี่ยงอันตรายกันแบบนี้ได้ปะสตอมก็เหมือนกัน ฉันบอกแล้วนะ
เอาหน้าคุณทุกคนก็ปลอดภัยแล้ว
งั้นเราแยกตัวไปต่อดีกว่า ฉันมีอีกหลายเรื่องที่อยากคุยกับคุณ
นำไปเลยครับคุณสายรุ้ง
งั้นไปก่อนนะ
เจอกันเนี่ย
เดี๋ยว
อืมเฮ้ยเจ๊เค้กร้านนี้อร่อยอ่ะเนี่ย
คุณ คุณเป็นไรเปล่าดูแปลกๆนะ
ฮึมไม่นี่ แต่ยังไงอะ
ก็ตั้งแต่คุณกลับมาจากคุยกับกุจิคุณก็ดูเปลี่ยนไปอะคุยอะไรกันเนาะนานเชียว
ตอนนี้แกชอบซันหรือยัง
แก พูดเหมือนมีอะไรจะเตือนเราปะ
คือเราห่วงลุงนะ ถึงเราจะรู้ว่าลุงเข้มแข็งมากพออะแต่มันก็ไม่ใช่กับม่านหมอกฟ้าใสหรือคนอื่นๆอะที่จะเข้าใจและทำใจกับเรื่องความรักได้อะ ลุง เธอมั่นใจในตัวซันมากแค่ไหนหรอ
แล้วถ้าเราตอบว่า เรามั่นใจกับซันนะ เรามั่นใจ ว่าเขาเป็นคนดี
คนดีเหรอ ลุงมั่นใจ เรามั่นมั่นใจไหมอะ ไหนจะฟ้าสายปลายฝนแล้วก็สตอมอีกอะ ทุกคนมั่นใจว่าซันเป็นคนดีเหมือนเธอไหมอะ
กุชชี่ อยากบอกอะไรก็บอกมาเลย ที่เรามาวันเนี้ย ก็เพราะเราอยากมาเจอซัน ให้รู้จักเขามากขึ้นนี่แหละ เพื่อให้แน่ใจ ว่าสิ่งที่ฟ้าใสสตอมปลายฝนแล้วก็สาย ทั้งสี่คนนั้นมั่นใจอ่ะ จะถูกอย่างที่เขาคิดกัน
นี่อย่าบอกนะว่า เธอไม่ใช่สายลุงเหรอ ม่านหมอก
เจ๊จำวันนั้นได้ไหม
ก็บอกไปแล้วไงว่าจำไม่ได้ วันนั้นเมาโอ้ยภาพตัดมึนหัวไปหมดอะ มันไม่ต่างจากที่พ่อเลยนะเด็ก
พี่ก็พูดไปดิพี่ซันว่าทุกคนเขาชอบพี่กันหมดแล้วอะเหลือแค่ม่านหมอกคนเดียวอะ
เฮ้ยจริงด้วย ก็ดูจะเป็นอย่างนั้นครับ
เอาจริงๆ ทุกคนก็คือคนคนเดียวกันหมดนั่นแหละ ที่ได้เที่ยวกันมา ก็คือตัวฉันทั้งหมด
เธอคบกับมันอยู่เหรอ พวกผู้ชายเหี้ยหลอกฟันผู้หญิง
แล้วคุณก็ทำมาเหรอ
ที่อะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรของมึงอยู่กันแน่วะ
อาจมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางครั้ง อาจมีวันที่กระแสลมแปรปรวน อาจมีความผันผวนเป็นระยะ โปรดเข้าใจถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากเรียนรู้ไปทุกวัน แม้ไม่อาจกะเก ณฑ์ได้สักครั้ง โอ้ แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดีและฉันตั้งใจจะมองต่อไป อย่างนี้กี่ฤดูกาลกี่วันผ่านผ่านจะสวยงามเสมอไป ก็เหมือนที่ฉันจะรักแค่เธออยู่ดีเพราะฉันรักเธอที่เธอเป็นเธออย่างนี้ไม่ว่ายังไงจะฤดูกาลใดฉันมองแค่เธออยู่ดี ฉันแค่มีความสุขใจ ที่ได้มองและสังเกตทุกความเป็นไปฉันไม่เคยพบใครที่สวยงาม ได้เหมือนเธอ ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากเรียนรู้ไปทุกวัน แม้ไม่อาจกะเกณฑ์ได้สักครั้ง แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดีและฉันตั้งใจจะมองต่อไป อย่างนี้ไม่ว่ายังไงจะฤดูกาลใดฉันมองแค่เธออยู่ดี Stratus, Stratocumulus, Nimbostratus, Altostratus, Altocumulus.